อะไรนี่นะ อะไรของคุณวะ ยูฮู ยูฮู เสียงไมค์ผมเป็นไงมั่ง ผมไปดูคลิปของคุณแล้วเสียงไมค์ผมไม่ได้เรื่องเลย
ก็เป็นเหมือนเดิมเหรอพี่
<laughs>
ก็โอเคขึ้นโอเคขึ้นเสียงดังขึ้นนิด
เสียงดังขึ้นนิดนึงก็เปิดดังๆเดี๋ยวมันก็ดังเองนะ <laughs> เอา
ก็โอเคพี่ยังก็ยังดีกว่ายังดีกว่าเมื่อก่อนนะ
ไป
เมื่อก่อนแทบไม่ได้ยินเลย
ไป ช่วยผมด้วย นี่แหละ power plant เนี่ย เฮ้ยมีคน หนึ่งคนระวังนะ
ตายยกตี้
ตัวนี้แหละที่มันทำให้เราตายยกตี้เมื่อกี้ ตอนนี้มันไม่ตายยกตี้แล้ว
เอาบักบักบัก
แล้วมันไปไหนเหรอ มันไปไหนเหรอ
ได้ยินเสียงวิ่งอยู่นี่เนี่ยเมื่อกี้นี้
เพราะว่ามันมีการดูแลมันไม่เข้าค่ะ
เสียงวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บที่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
สองตัวนะ
เฮ้ยระเบิดไฟมาระเบิดไฟมาไงอะไอ้ปาล์ม
มันฆ่าเลย
ปาล์ม
นี่มากำลังล้างเลย
อยู่ในนี้
ตังค์เยอะมาก อ้าวอีกตัวนั้นมันคลานไปตายข้างนอกนะ
ไม่รู้ครับ ไม่เห็น
ดูของ มันขึ้นมาได้ไง
กระตุกแท้เรา
เฮ้ยกระตุกไม่ได้นะ
ตุกจริงพี่
เดี๋ยวผู้ชม อึดอัดมันกระตุก
ใครมีเหรียญซื้อสโคปบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีตะขบเหรอมาเอากับผมได้ผมมี มีเอา พี่กายมีหัวใจสองดวงเหรอ ตาตั้งโล่ไม่ได้แล้วอ่ะเมื่อกี้ตากดพลาดไปโดนโล่ เรดโซน เราจะวิ่งเข้าไปในเรดโซนนั้นไหม เฮ้ยอยู่โน้นตัวนึง
พี่ผมอยู่ข้างหลัง
ตายไหม ไม่ตาย
ฟังผมไหมเนี่ย ผมอยู่ข้างหลังพี่เนี่ย
ไหนมา มาเร็ว เร็วดิตากล้องอ่ะเร็วๆดิโอ้ช้าอย่างเงี้ย
บ่น บ่นตากล้องเลยเหรอ
โอ้
ผมกระตุกนะ
กล้องช้า
ผมกระตุกจริงพี่
มีมี
ทำไมพวกพี่ช่างเยี่ยมยุทธอย่างนี้
เฮ้ยในส่วนเราก็ได้
โอ้โอ้โอ้กระตุก
โอ้โหโซนตรงนี้เล่นยากเนี่ยมันเป็นแอ่ง ไม่ตาย
พี่แลไมค์พี่หอนเหมือนเดิมอะ
เหรอ
มั้ง
ผมมีอีกอันนึงแต่ว่า ไม่ค่อยดี
อาจไม่ใช่ก็ได้ บนเขาครับ ผมต้องไปรีเครื่องใหม่ด้วยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แต่เราก็กดบันทึกดีๆด้วย คุณ ขอกระสุนเขียวนะ ไม่มี
เอาให้หนูก็ได้พี่
โอ้ไม่เป็นไรครับผมผมยังเยอะอยู่สามร้อยกว่านั้นไม่เป็นไร
หนูมีเยอะ
ผมพูดเล่น
ไป airdrop กันไหม
ไปดิอยู่ในวงนู่นแหละ ผ่านเมืองไม่ให้ได้แล้วกันเราอ่ะสองคน
ผมมาแล้วนะ
ผมกำลังวิ่งตามคุณอยู่
ตกใจหมด
ซ้ายยิงซ้ายยิงซ้ายยิง ซ้ายยิงซ้ายยิง ไปแล้วใช่ไหม
น็อกครับพี่ไม่ได้ตาย อ้าวตายละ
ตายแล้ว
หลังข้างหลัง
หืม ท่านเว โดนตรงไหนครับ
เว เวอยู่นี่ข้างหน้าผม
ตั้งโล่ไม่ทัน โล่ไม่ยอมขึ้นดิ
ถ้ามันเป็นสีแดงมันจะไม่ขึ้น
บอกว่าไม่ติด
เอ้ยตายแล้ว มันตายนะเราไม่ตาย
นี่คนไม่ใช่เหรอ ยิงอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยข้างหน้า
Watch out!
ตายแล้ว อ๋อตัวนั้น มันมันฆ่าเราตายไปหมดแล้วลูก ใช่ตัวฟ้าฆ่าเราไม่ตาย อุ้ยอุ้ยสโคป
มีรถข้างหน้า
มีรถมา
มาร์กหน่อยมาร์กหน่อยไม่เห็น เห็นแล้วเห็นแล้ว มันจะไปชุบเพื่อนมัน
ดักสิ ไปดักสิ ไปดักสิ ไปดักสิ
ไปแล้ว
มัน
น็อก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 
ขอโทษ
Marked a location.
เดี๋ยวขอดูเสาชุบหน่อยนะ มีของตรงนี้ เอ้ยไม่ทัน
Watch out! Watch out! Watch out!
อยู่บนบ้านมี
สองเสร็จแล้ว
เหลือตัวเดียว
ตรงรั้วน่ะ
Marked a location. Marked a location.
เอา
ลองฆ่าตัวตายเลย